ครับสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาบรรยายเรื่องพุทธคุณของตะขอช้างนะครับ หรือว่าตะขอ เกาะช้างเกี่ยวช้างนะครับ ก็เป็นตะขอที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะอุดด้วยผงงานะครับ เป็นผงงาเป็นผงมวลสารนะครับ ที่เก็บรวบรวมมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบสามเกลียวนะครับ สิบสามเกลียวเจ็ดกรัมนะครับ เป็นอาวุธประจำกายของควานช้างนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็ตะขอช้างกับมีดนะครับ มีดนี่ก็ไว้พกพาเวลาพาช้างเข้าป่านะครับ หรือว่าฟันกิ่งไม้ให้ช้างนะครับ ตัด กิ่งไม้ฟันต้นกล้วยตัดอ้อยตัดอะไรให้ช้างนะครับ จะเป็นมีดที่พกประจำกายของควานช้างนะครับ กับตะขอช้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดกรัมนะครับ คือเจ็ดกรัมนี่คือถือเอาเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดก็ ถ้าเป็นเคสก็ เหมือนเซเว่นนะครับ ก็จะมีคนเข้าเยอะ ส่วนมากก็ ผู้ที่เข้ามาบูชาก็จะเป็นพวกข้าราชการนะครับ พวก เจ้านาย พวกตำรวจ พวกทหาร พวกครู ความเชื่อนะครับ ก็คือควบคุมบริวารนะครับ เหล่าลูกน้องนะครับ ก็เหมือน คุมช้างนะครับ ควบคุมช้างนะครับ ตัวนี้ ใช้งานมา เก้าเชือกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เป็นตะขอเก่าแล้ว ผมก็เลย เก็บไว้บูชานะครับ เพราะว่า ด้ามไม่ไหวแล้วครับ ร้าวไปหมดแล้วครับ เป็นตะขอเก่านะครับ นี่ก็ไม้เครือพันธุ์นะครับ เป็นไม้คัดจองนะครับ พอดี เดินไปเลือกดูไม้นะครับ ก็ไปเจอพอดีครับ มีต้นเดียวด้วยนะครับ เจออยู่กิ่งเดียวเลยนะครับ เป็นไม้มงคลครับ หายากครับ ไม้คัดจอง พุทธคุณก็ แก้คุณไสยนะครับ แก้คุณไสย แก้คนโดนผีเข้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าตามความเชื่อของ คนบ้านนอกนะครับเนาะก็ ส่วนมากตามที่คนเฒ่าคนแก่เขาเคยเล่าให้ฟัง พุทธคุณของตะขอช้างก็คือ ต้องเล่นตะขอที่ผ่านใช้งานกับช้างมานะครับ ก็คือได้เกาะ ได้เกี่ยวได้อันนี้หูช้างมาแล้วนะครับ นี่ก็ตามตำนานหรือว่าตามคนแก่เขาเล่ามานะครับ ก็ บางคนโดนผีเข้าก็ เอาตะขอช้างไปทำเป็นน้ำมนต์นะครับ ทำเป็นน้ำมนต์แล้วก็เอามาไล่ผีออกนะครับ ก็ เหมือนมีบารมีเอาช้างไปไล่อย่างนี้นะครับ คือช้างเป็นสัตว์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็นที่น่าเกรงขาม นี่ก็เป็นมีด อันนี้ก็ได้มาครับ ก็มีลุงเขาให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้ามเขาควายนะครับ เขาควายโดนฟ้าผ่าครับ ผมก็เลยมาทำเป็นด้ามมีดนะครับ เป็นด้ามมีดที่ใช้ติดตัวพกติดตัวประจำนะครับ แต่ตัวนี้ก็ได้มาจากหมอช้างครับ หมอช้างเป็นตาของเสือสิงห์นะครับ เสือสิงห์ก็ช่องพายบัวบานนะครับ ของพ่อตุยนะครับ แกได้มอบให้ก่อนแกจะกลับไปอยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยเก็บรักษาไว้ สมัยก่อนผมก็อยู่กับพ่อตุยครับ เลี้ยงชื่นใจไพฑูรย์นะครับ ทีนี้ก็แกก็เลยมอบให้แต่ส่วนมากตะขอที่ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ ส่วนมาก ที่ว่าเขาเขาถามหาดีๆเลยก็ส่วนมากผมจะเจอแต่ลูกค้าที่เป็นตำรวจเป็นทหารนะครับ เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นพระสงฆ์อย่างนี้ก็มีนะครับ ก็มาถามหาตะขอช้าง เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ พกติดหน้ารถไปอธิษฐาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอทาง วันนี้ผมก็ไม่ได้มาไม่ได้มาโปรโมทขายของนะครับ แค่มาบรรยายพูดถึงพุทธคุณเกี่ยวกับตะขอช้าง คือตะขอช้างนี่ที่ควานช้างต้องใช้นี่คือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ เป็นของตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ ก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ ตะขอช้างคือเอาไว้บังคับช้างนะครับ ให้ไปซ้ายไปขวานะครับ ก็เหมือนรถเรานะครับ รถถ้าไม่มีพวงมาลัยเราก็เลี้ยวไม่ได้นะครับ ตะขอช้างก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่มีตะขอช้างก็บังคับให้ช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ ก็ใช้เป็นคำสั่งตะขอช้าง ความเชื่อเขาก็เลยถึงเชื่อว่าตะขอช้างยังสามารถสยบช้างที่เป็นสัตว์ใหญ่ได้นะครับ เขาก็เลยบางคนที่เขาเล่นนะครับ เขาก็เก็บไปไว้บูชานะครับ แต่ถ้าจะติดร้าน อันนี้คือผมแนะนำนะครับ ถ้าจะติดร้านค้าร้านขายของอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ติดเฉียงนะครับ ติดเฉียงติด สี่สิบห้า องศานะครับ คือที่ติดเฉียงนี่คือไว้เกาะเงินเกาะทองเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวโชคเกี่ยวลาภเข้ามาในร้านนะครับ ห้ามติดตรงนะครับ ห้ามติดตรงต้องติดเฉียงนะครับ ให้ติดเฉียง เพราะว่าตัวตะขอเขาจะได้เกาะได้เกี่ยวเข้ามานะครับ นี่ก็เวลาเดินทางเข้าป่าหรือว่าไปไหนมาไหนก็ พก ติดตัวไปนะครับวางไว้ใต้หมอนนะครับหรือวางไว้บนหัวนอนเรานะครับก็ จะจะเอ่อแคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดจาก ผีสางหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับตะขอช้างคือเขาจะมี เป็นของทนสิทธิ์มาเลยนะครับ เป็นโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกเลยนะครับถ้าผ่านการใช้งานกับช้างมาคือ เป็นครูประกำช้าง ช่วยปกปักรักษาดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า บางท่านได้ไปก็ ไปให้อาจารย์ปลุกเสกเพิ่มก็คือเพิ่มนะครับเพิ่มความขลังนะครับแต่ตัวนี้คือจะผมจะขึ้นศาลประกำเส้นไหว้ประกำตลอดนะครับก็คือจะสองสิ่งนี้นะครับที่ผมขาดไม่ได้เลย อันดับแรกเลยก็ตะขอกับมีดนะครับ เวลาขึ้นศาลประกำเส้นไหว้ประกำก็จะต้องเอาสองสิ่งนี้ไปด้วยนะครับคือเพิ่มครับเพิ่มของเพิ่มความขลังให้ขลังไปเรื่อยๆนะครับ ทิ้งไม่ได้นะครับตะขอช้างคือ วิธี บูชาก็ดอกดาวเรืองนะครับ ถ้าท่านใดมีอยู่ก็วิธีวิธีบูชาก็ดอกดาวเรือง หนึ่งพวงนะครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับหนึ่งพวง คือทำอะไรเวลาเราทำอะไรเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ห้ามเอาดอกกุหลาบนะครับ ไม่มีนะครับดอกกุหลาบ จะมีแต่ดอกดาวเรืองหรือว่าดอกไม้ขาวนะครับ ที่ไว้สำหรับบูชาของที่เป็นสัตว์ใหญ่ก็คือดอกไม้ขาวกับดอกดาวเรืองนะครับ ห้ามเป็นดอกกุหลาบครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์เขาเวลาจะไหว้นะครับก็ขันห้า ขอขมานะครับ นี่ก็ผ่านพิธีปลุกเสกมาจากพ่อตุ้ยนะครับก็เป็นหมอช้างนะครับ นี่ผมก็เลยมาเก็บรักษาไว้นะครับ เก็บไว้บูชา วันนี้ก็ มานำเสนอนะครับพุทธคุณที่เกี่ยวกับตะขอช้างพุทธคุณเด่นไปทางด้านในนะครับ คือถ้าใครโดนผีเข้าเนี่ยกดลงไปเลยนะครับกดลงไปกับท้องเลยนะครับ กดลงไปเลยนะครับพูดขู่ไปเลยนะครับว่าถ้าไม่ออกนี่เดี๋ยวจะเอาช้างมาเหยียบนะครับเดี๋ยว พุทธคุณของตะขอช้างนี่จะช่วยเองนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ ส่วนมากเขาจะเอ่อพวกพราหมณ์พวกฤาษีนะครับจะจะใช้นะครับใช้สำหรับทำพิธี เอ่อปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ นี่ก็เป็นตะขอช้างพายนะครับตะขอช้างพายตะขอของพายพรชัยนะครับตัวนี้ก็จะใช้ทุกวันนะครับใช้ทุกวันใช้ประจำนะครับ นี่ไม้กันเกานี่ไม้คัดจองนะครับอันนี้ ฝักไม้พยุงนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะขอของพายพรชัยนะครับ ที่ใช้ประจำนะครับ เป็นตะขอช้างพายนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานำเสนอพุทธคุณเกี่ยวกับของช้างว่ามีอะไรบ้างก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวไป ทำภารกิจต่ออีกนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ หรือว่าถูกใจ เอฟ ซี ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ